กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา ช่วยเหลือรถยนต์ประสบอุบัติเหตุลื่นถลายเสียหลักตกข้างทางในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง หลังได้รับว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางง้าว บริเวณบ้านปางและตำบลบ้านหวดอำเภอง้าวจังหวัดลำปางห่างจากที่ตั้งของค่ายฝึกการรบประตูผาประมาณ 15 กิโลเมตร ทางหน่วยจึงเร่งส่งกำลังพลเข้าให้การช่วยเหลือรถยนต์สีดำหมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครที่ลื่นถลายตกลงไปข้างทางและได้ประสานรถลากของบริษัทเอกชนมาลากรถนำไปซ่อมแซมที่อู่โดยกำลังพลได้ช่วยทำความสะอาดและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรที่ขณะเกิดเหตุมีฝนตกพร้อมกันนี้ยังได้นำรถน้ำของหน่วยมาฉีดล้างทำความสะอาดผิวถนนที่พบว่ามีคราบดำคล้ายน้ำมันเขม่าวควันรถต่างๆที่สะสมอยู่บนถนนจำนวนมากเมื่อมีฝนตกลงมาทำให้ลื่นทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้